สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ ร้านทิดเต้ยครับก็จะมา แนะนำ มาสอนวิธีการ เย็บสายบาตรครับ โดยการใช้สายเบลต์แบบนี้ครับ สายนิรภัยนะครับแล้วก็หุ้มด้วยผ้าโคนิก้านี้นะครับ ซึ่งก็มาตามที่ได้ประกาศไว้นานแล้วนะครับว่าจะ ทำคลิปสอนการ เย็บสายบาตร ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็เป็นเทคนิควิธีการที่ผมต่อยอดจากการศึกษามาจากครูบาอาจารย์ ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับก็มา คิดค้นวิธีการที่มันง่ายขึ้นรวดเร็วขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นนะครับประหยัดเวลาครับ วิธีการนั้น ไม่มีใครถ่ายทอด นะครับ ผม กล้าบอกเลยว่ามีผมเป็นคนแรกครับที่ถ่ายคลิปลงสู่สาธารณะให้ทุกท่าน ได้รับชมแล้วก็นำไปทำได้เลยนะครับ มีอุปกรณ์อยู่ 2-3 อย่างนะครับก็มีสายเบลต์แบบนี้ครับ แล้วก็ผ้าโคนิก้านะครับหรือท่านใดจะใช้เป็นผ้าเวสปอยต์ก็ได้ครับตามแต่สะดวกตามความพึงพอใจนะครับ ส่วนขนาดนะครับขนาดอันดับแรกเราก็วัดขนาดของสายเบลต์นี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการขนาดความยาวของสายบาตรที่เย็บเบ็ดเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องการขนาดที่1เมตร50หรือ150เซนติเมตรให้เราตัดสายเบลต์ เผื่อไปนะครับเผื่อไป160เซนคือเผื่อไป10เซนครับ นี่ครับ คือเราตัดเผื่อไว้60เซนก็คือเผื่อ พับครับเผื่อพับ นี่ครับ160เซนติเมตร ประมาณนะครับ เราพับ ด้านละ5เซนติเมตรครับด้านละ5เซนติเมตร ก็จะเหลือ150เซนติเมตรตามที่เราต้องการครับต่อมาครับเป็นผ้าโคนิก้า นะครับ ผ้าโคนิก้า เราจะต้องตัดเผื่อ ยาวกว่าผ้า สายเบลต์ครับ ประมาณด้านละ5เซนติเมตร นี่ครับ สมมติว่าเราตัดสายเบลต์60เซนเราก็ต้องตัดสาย โคนิก้าแบบนี้170เซนครับ เพื่อที่จะหุ้ม สาย ให้มิดชิดนะครับอันนี้เป็นวิธีการของผมนะครับส่วนท่านที่จะทำเป็นแบบ เป็นสายคล้อง แบบนั้น ตัวนี้จะตัดสั้นกว่าสายเบลต์ครับ ซึ่งก็ เดี๋ยวถ้ามีเวลาค่อยมาทำให้ดูในส่วนของวิธีนั้นนะครับ อันนี้ก็ทำให้ดูเฉพาะวิธีนี้ก่อน ก็คือ การเย็บแบบหุ้ม หมดเลย จะไม่มีสายคล้องสายรัดตรงปลายตรงนี้นะครับ ครับ ต่อไปครับเราก็ มาดู ตัดผ้าโคนิก้านะครับ คือให้เราตัดตามความยาวของเนื้อผ้าเลยนะครับ 170 เซนติเมตร วิธีที่ง่ายและก็รวดเร็วครับ ให้เราตัด 170 เซนติเมตร เสร็จเรียบร้อยครับ เราอย่าเพิ่ง ตัด ความยาวนี้นะครับ เพราะว่ามันยาวเกินไป ให้เราพับผ้าครับ ครึ่งหนึ่งแบบนี้ครับ พับครึ่งนะครับพอดีต้องขออภัยมือข้างหนึ่ง ถือกล้องครับ ก็ให้เราพับครึ่งแบบนี้ เสร็จแล้ว ให้เรา ใช้ไม้บรรทัดหรือตลับเมตรครับ วัด ด้านละ ไปครับ วัดความกว้างอยู่ที่ประมาณ 13 เซนติเมตรนะครับ 3 เซนติเมตร สองข้างนะครับ แล้วก็ mark ไว้ จากนั้น mark ไว้ทั้งสองข้างนะครับ ฝั่งโน้นด้วย จากนั้นให้เรา ใช้ไม้บรรทัด เมื่อเรา mark ไว้แล้วใช้ไม้บรรทัดขีดตามความยาวแบบนี้นะครับ นี่ผมจะไม่ได้ทำให้ดูก็อธิบายตามนี้เลย แล้ว เราใช้ไม้บรรทัดขีดเสร็จเรียบร้อยเราก็เอากรรไกรตัด จนสุด นะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น เส้น ผ้าโคนิก้าความกว้าง 13 เซนติเมตรความยาว เรามาดูวิธีการเย็บเข้ากับ ตัวสายเบลต์เย็บหุ้มนะครับ ว่าจะทำยังไง มาดูกันนะครับ โอเคครับ เราก็จะมาสู่ขั้นตอนของการเย็บหุ้มนะครับ เป็นจุดสำคัญครับตรงนี้เป็นเทคนิคที่สำคัญมากที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งสมัยก่อนนั้น เดี๋ยวจะอธิบาย วิธีการทำสมัยก่อนที่ศึกษากับครูบาอาจารย์ ซึ่งเป็น พื้นฐานเดิมตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ท่านก็จะสอน พับสายแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้เตารีดรีดครับ รีดจนสุดความยาวของสายครับ ให้เรียบจากนั้นก็เอา สายเบลต์เนี่ย มาทาบ แบบนี้ครับ แล้วก็เอาปากกาหรือดินสอครับ ขีด แบบนี้ครับไปจนสุด นะไปจนสุดเลย ก็จะทำให้เสียเวลาครับ ขีดไปจนสุด เสร็จแล้วก็เอา มาเย็บตามเส้นนะครับมาเย็บตามเส้นจนสุดเหมือนกันครับ แต่ว่า วิธีหรือเทคนิคที่ผมคิดค้นขึ้นมาใหม่นี้เป็นวิธีที่ง่ายและรวดเร็ว สะดวก มากยิ่งขึ้นนะครับ วิธีการก็คือ ครับ ให้เรา เอาสายทั้งสองเส้นนี้ ให้ปลายเนี่ย เสมอกันทั้งสองด้านอาจจะเลยมานิดหน่อยเพราะว่าผ้าโคนิก้าจะยาวกว่านิดหน่อย ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ให้เรากะตรง พับกึ่งกลางครับ จับตรงกึ่งกลาง จับตรงกึ่งกลางนะครับ ทำไมต้องจับตรงกึ่งกลาง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังครับ พอจับตรงกึ่งกลางเสร็จแล้ว ครับให้เรา เอาสาย เบลต์เนี่ย เข้าไปข้างในครับ หุ้มด้วย ผ้าโคนิก้า แบบนี้นะครับ ให้ปลายสองด้านนี้ ครับชายผ้าสองด้านเสมอกันครับ แล้วก็ได้ไล่ สายเบลต์เข้าไปให้สุด ตรงนี้ครับให้สุดเลย ทีนี้ ตรงที่เหลือครับก็อาจจะยังไม่เสมอกันก็ไม่เป็นไรเราจับตรงกลางไว้ก่อน ครับจับไว้ก่อน ทีนี้มาเย็บครับ ก่อนอื่นที่เราจะเย็บนะครับ นี่คือ เทคนิคสำคัญนะครับเทคนิคสำคัญพลาดไม่ได้ เดิมทีเป็นตีนผีแบบธรรมดาแบบนี้ครับ เราก็เปลี่ยนออกซะ เอามา เป็นตีนผี ตัวนี้ครับ ตีนผี T36LN ครับ อันนี้ผมใช้ยี่ห้อ อะไรไม่รู้ซูเซนี่แหละถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ ยี่ห้อประจำตัวครับผม ด้านขวานะครับ ด้านขวาแบบนี้ ก็คือเป็นตีนผีซิปครับตีนผีที่ใช้เย็บซิป เราก็เอามาดัดแปลงใช้กับสายบาตรของเราครับ ใส่เข้าไปครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ดูใกล้ คือให้ เข็มเนี่ยมัน อยู่ข้างในช่อง รูเข็มเนี่ยอย่าให้เข็มโผล่ออกมาทางซ้ายมือ ให้เข็มหลบอยู่ในช่อง ของตีนผีนะครับ ถ้าเกิดว่าเข็มมันเข้าไป ลึกจนเกินไปนะครับเวลาเราเย็บมันก็จะหลวม แต่ถ้าเราเอาเข็มออกมานอกโผล่ออกมาเยอะเกินไป เวลาเราเย็บมันก็จะขึ้น ขี่เย็บทับสายบาตรข้างใน ก็จะใช้งานไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นให้เข็มเนี่ยอยู่พอดีพอดีก็ ลองปรับดูครับ เอาที่ตัวเองพอดีนะครับ ทีนี้เราจับ นี่จับดีๆครับให้ ตรงนี้สายข้างในเนี่ย มาสุดตรงนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปครับ ครับ แบบนี้เลย ห้ามให้ตีนผีทับสายเบลข้างในครับให้ตีนผีอยู่ เส้นนี้ นะครับมันจะเป็นบ่าของมันอยู่ ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมว่าสองด้าน ผ้าบนผ้าล่างต้องเท่ากันครับ ถ้าไม่เท่าก็ไล่ให้มันเท่ากัน ครับ โอเคครับปักเข็มลงไปเริ่มเย็บได้เลย ทีนี้ วิธีการเราก็ดัน อันนี้เข้าไปครับ จับให้เสมอกัน บนล่าง แล้วก็ใช้มือบีบ ไอ้ผ้าทั้งสองทั้งบนทั้งล่างเนี่ยอย่าให้มันเคลื่อนครับบีบเข้าหากัน เสร็จแล้วเอามืออีกข้างหนึ่งครับ จับผ้าฝั่งข้างหน้านู้นข้างหลังนู้นนะครับ บีบเหมือนกันครับ ทั้งสองข้างนี้ดึงให้เสมอกันถ้าเราไม่จับบีบ ผ้ามันจะเคลื่อนนะครับผ้ามันจะเคลื่อนเวลาเย็บไปถึงปลายเนี่ย มันจะเบี้ยวไปเลยเพราะฉะนั้นเราต้องจับดึงเอาไว้ช่วยครับ เย็บไปเลยนะครับ การเย็บครับก็ให้ ตีนผีชิดกับขอบนี้ นะครับแต่ว่าอย่าให้มันกระโดดข้ามขึ้นมาข้างบนครับและก็อย่าให้มันออกนอกเส้นนี้ ก็ค่อยๆทำไปจนชำนาญนะครับ นี่คือขนาดที่พอดี มันสามารถเลื่อนไปมาได้ ถ้าเลื่อนไปมาไม่ได้ก็คือ มันแน่นจนเกินไป แน่นจนเกินไปบางทีเข็มไปปักลงตรง สายเบลต์ก็จะใช้งานไม่ได้ครับ ต้องรื้อต้องแก้ครับ เย็บไปจนสุดครับ อย่าลืมดึงนะครับ อย่าลืมจับบีบ และที่สำคัญครับ อย่าลืมดัน สายเบลต์เข้าไปให้ชิด ด้านในนี้ครับ นี่คือวิธีการที่ผมคิดค้นขึ้นมา นี่ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวมารอชมตอน พลิก เข้าไปข้างในว่าจะทำอย่างไร นี่ครับ สุดแล้ว ไวมากครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ปากกาอะไรขีดใดๆทั้งสิ้นครับ ที่นี่เรามาพลิกอีกด้านหนึ่ง ไล่จากกลางไปเช่นเดียวกัน ทำไมถึงไล่จากกลาง เพราะว่ามันเป็นจุดศูนย์กลาง ถ้าเราเริ่มจากจุดเริ่มต้นเนี่ย ครับ มันมีโอกาสที่จะ ผ้าจะเบี้ยว คือมันเบี้ยว คือมันจะบิดไปเลยครับ คือตีนผีหรือว่าไอ้ตัวฟันเนี่ยมันจะดันผ้าไม่เท่ากัน มันจะผ้าไม่ผ้าบิด จะเบี้ยวนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยต้องเอาตรงกลางเป็นหลัก ย้ำหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็ เย็บไปเลย ทีนี้ตรงนี้สายมันไม่ถึง เราก็ จับรูด มาครับ ตึงเหมือนเดิม เรียบร้อยครับ ทีนี้ให้เรารูดออกครับ รูดออกเลย เก็บสายเบลไว้ก่อนครับ อย่าเพิ่งใช้ ต่อไปเราจะมาทำวิธีการแบะ ตรงนี้ออก โดยการใช้ตัวช่วยคือเตารีดครับ มาดูกันครับ นี่ครับเราก็อันนี้เย็บเสร็จแล้ว นี่นะครับ ใช้เตารีดครับ เตารีดอะไรก็ได้เตารีดไอน้ำเตารีดธรรมดาได้หมดครับ ให้เรา แบะตรงนี้ออกครับ แบะออก แหวกกลางครับ ให้มันอยู่ตรงกลาง แบบนี้ครับ ยาวไปเลยครับ ก็จะรีดครับ ให้เส้นมันอยู่ตรงกลางจนตลอดแนวครับ โอเคครับได้ที่แล้วก็พอ ต่อไปครับมาดูวิธีการ พลิกเข้าไปข้างในครับด้วย วัสดุ เหลือใช้ที่มีอยู่ทั่วไปครับ เป็นวิธีที่ง่ายมาก มาดูกัน ครับเราได้ เส้น สายบาตรที่รีดเรียบร้อยแบบนี้ครับ วัสดุต่อไปครับ ชิ้นต่อไปครับคืออันนี้ ท่อ PVC ขนาด 6 หุน ความยาวก็ประมาณ 60 เซนครับ 60 เซนติเมตร ก็ไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไปเอาไว้สำหรับสอดพลิก อันนี้บอกอีกครั้งครับว่าเป็นวิธีที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองไม่มีใครสอนนะครับ และไม่เคยสอนใครมีครั้งนี้ครั้งแรกครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อมาครับเป็น สายดันสายสอดไม่ใช่โทษทีครับเป็นลวดสอด ลวด ที่ผลิตขึ้นเองครับไทยประดิษฐ์ คิดค้นขึ้นมาจาก ไม้แขวนเสื้อครับที่ทิ้งแล้วไม่ใช้แล้วเก่าแล้วครับ อาจจะ ไม่เส้นไม่ใหญ่มากจนเกินไปครับพอดีแล้วก็ให้มันแข็งนิดนึงครับ ทำแบบนี้ ครับ ขดแบบนี้ไป สำหรับสอด อันนี้สำหรับผมทำแบบนี้สำหรับสอดเข้ากับ สายรัดถลกบาตรนะครับแต่ว่าถ้าทำสายบาตรก็ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ครับ อีกด้านหนึ่งครับทำโค้งงอแบบนี้ เพื่อที่จะเกาะ สายเบลนะครับ มาดูกันครับวิธีการ ให้เราเอาปลาย ด้านหนึ่งของ สายผ้าโคนิก้าครับ พลิกแบบนี้ ตรงปลายนะครับ พลิกตรงปลายแบบนี้ แล้วก็เอา ปลายด้านนี้ที่เราเตรียมไว้ครับ เอาไว้ดัน จับ ท่อ PVC ครับ สอดเข้าไป ครับ ดูครับ ทะลุเสร็จปุ๊บเราถอดอันนี้ออก ทีนี้ครับ ให้เรา พับสายผ้าเนี่ยลงมา ให้คลุมเนี่ยคลุมเข้ากับท่อ PVC เนี่ย และก็อย่าพยายามอย่าให้ ไอ้ข้างในเนี่ยที่เราแบะออกเนี่ยอย่าให้มันพับล้มกลับคืนให้มัน แผ่อยู่เหมือนเดิมครับ แผ่ออกข้างเหมือนเดิมพยายามจับไป โอเคครับทีนี้ วิธีง่ายก็มาแล้ว จับรูดครับ ครับจับรูดเลย นี่ทำเอาไว้อย่างไวครับ เสร็จแล้วสุดครับมันก็จะออกมาแบบนี้เราก็ดึง ท่อ PVC ออกเก็บไว้ครับ ได้แล้วครับ การพลิก กลับเข้าไปข้างใน ง่ายมาก ต่อมาครับขั้นตอนต่อไป ให้เรา เอาสายเบลมา เพื่อที่จะสอดเข้าไปข้างในนี้ ก็ ตรงนี้จะยากอาจจะยากนิดหนึ่งครับมันอาจจะหลุดแล้วก็ ตรงนี้มันอาจจะพลิกถ้าเรา เย็บไม่ตรงตั้งแต่ทีแรกเรารีดไม่ตรงเนี่ย มันจะพลิกไอ้เส้นตรงกลางเนี่ยนะครับมันจะบิด แล้วก็ ไอ้ที่เรารีดแบะออกไว้เนี่ยมันจะพับเข้าหากันแล้ว มันจะนูนมันจะไม่สวยไม่เรียบสวยครับ วิธีการเราก็ต้องใช้ ความ ชำนาญครับค่อยๆฝึกฝนไป เนี่ยให้มันแบะออกแบบนี้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าอาจจะมืดนะครับ สอด ลวด สอดลวดครับ สอดลวดเข้าไป ครับ แล้วก็ หงายอันนี้ หงายขึ้น หงายด้านรอยเย็บเนี่ยขึ้นมา ในตัวเกาะนี่เราเอาไว้เกาะ อันนี้ ครับอันนี้จะยากหน่อยนะครับต้องชำนาญนิดนึง ถ้า ทำแบบ นั้นอ่ะ แบบที่เราใช้สายคล้องน่ะเราเย็บไปก่อนมันก็จะง่าย ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราอาจจะ เพื่อความง่ายครับเราอาจจะเนาไว้ สักหน่อยหนึ่ง ค่อยไปแกะออกก็ได้ ให้มันโค้งไม่ให้มันหลุดครับ ให้มันพับไว้ทีนี้เราก็ อันนี้ดูต้องดูดีๆทีนี้เนี่ยมันจะเข้ายากวิธีการก็คือเราต้องพับครึ่ง พับแบบนี้ครับ เนี่ย ความยากก็จะหายไปครับ ดันเข้าไปเลย ลวดจับปลายลวดให้ได้ นี้ จับปลายลวดแล้วก็ดึงครับ ค่อยๆดึง ให้ไอตัวนี้ ตัวที่เราเย็บเนี่ย มัน อยู่ด้านเดียวกันดึงไปเรื่อย ดึงจนสุด ง่าย ง่ายมาก โอเคครับเราก็ดึงออก เนี่ย ง่ายไหมครับ ไปลองทำดูนะครับ เป็นเทคนิคของทิดเต้ยเองเฉพาะตัวครับ เป๊ะเลยนะครับจะไม่มีแบบหลวมหรือแบบเบี้ยวไปเบี้ยวมา เพราะว่า เราใช้ตีนผีชนิดพิเศษช่วยครับ ขั้นตอนของการจัดแต่งให้อยู่ตรงกลางให้เส้นอยู่ตรงกลาง โอเคครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการเย็บ ปิดหัวท้าย <coughs> เราก็ จับรีดสายให้มันตึงครับอย่าให้มันย่น ปิดหัวท้าย พับ พับยัดผ้าเข้าไปข้างใน แบบนี้ครับ พับประมาณ5เซนครับ หัวท้ายด้านละ5เซนก็จะเหลือ1.50 เมตร นะครับ ก่อนที่จะเย็บให้เราถอดตีนผี เปลี่ยนเป็นตีนผีธรรมดาจะได้เย็บง่าย ผ่อนได้ให้ ห่างๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันหนา เดี๋ยวด้ายจะขาดครับ ของผมจะเย็บเป็น กากบาท เย็บเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็เย็บเป็นกากบาท เสร็จครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ ต่อไปครับอีกด้านหนึ่งอันนี้จะเบี้ยวนิดนึงครับถ้า คนที่เขาละเอียดกว่าผม <laughs> อันนี้ทำให้ดูผมโทษทีลืมดู คือพยายามอย่าให้มัน เบี้ยวครับให้มันอยู่ตรงกลางจะสวย ต่อไปครับ ก็ จับไล่ รูดไปอีกด้านหนึ่ง อย่าให้มันย่นไล่เพื่อไม่ให้มันย่นที่นี่เหลือเยอะเลย ที่เหลือเยอะเพราะว่าเผื่อไว้ เราก็ทำการตัดซะครับ ตัดออกให้เหลือสัก5เซน นี่ครับ แล้วก็พับเข้าไปข้างในเหมือนกันเลย อยู่ตรงกลางครับ พับเข้าไป5เซน เย็บเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ครับถ้าจักไม่ดีเนี่ยด้ายอาจจะขาดได้ เสร็จเรียบร้อย สำหรับการเย็บสายบาตรครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของทิดเต้ยครับ เป็นกำลังใจที่จะทำคลิปสอนคลิปอื่นๆมาสอนต่อไปครับ ได้สายบาตรสวยงามนะครับ สวยงาม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ